สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยพอดีนั่งอ่านข่าวไปเรื่อยๆนะแล้วก็ยังไม่นอนนะครับก็เลยอยากจะเอาข้อมูลมาแชร์กันหน่อยนะพยายามที่จะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกันนะแล้วก็ดูว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้ตั้งแต่ตัว Terra UST นะมาจนถึง Celsius มาจนถึง T Arrow Capital นั้นเนี่ยมันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นต่อเนื่องไป สิ้นสุดไปที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็จะมีความเสียหายที่มากที่สุดนั้นเกิดขึ้นได้ด้วย scenario ยังไงบ้างนะครับ ก็ดูข้อมูลต่างๆนะก็เลยอยากจะเอาข้อมูล มาแชร์กันนิดสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปนอนนะ ตัวผมเห็นตัว T Arrow Capital นะครับก็มีการเรียกว่า ยื่นข้อกฎหมายนะครับคุ้มครองตัวเองนะใน chapter นะครับ15เนี่ยตัว Bankruptcy หรือว่าการล่มสลายทางด้านการเงินนะต่อทางด้านศาลสหรัฐอเมริกานะครับว่า ตัว T Arrow Capital นั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นเนี่ย ข้อกฎหมายนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะสามารถที่จะปกป้องเขาได้นะครับ จากผู้ที่จะมาจากคนที่อยู่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จะมา ฟ้องนะครับ ทาง T Arrow Capital ได้นะเพราะว่า T Arrow Capital นั้นเนี่ยตั้งอยู่ที่สิงคโปร์นะดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยใช้ประมาณว่าใช้แง่มุมนะครับทางด้านข้อกฎหมายทาง ที่อยู่ในบทบัญญัติของ Chapter 15 เนี่ยมาเป็นข้อคุ้มครองเขานะว่าคนอเมริกาเองเนี่ยที่เป็นผู้สูญเสียนะครับจากการที่มาฝากจากการที่ เอามาลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยกับ T Arrow Capital เนี่ย จะไม่สามารถที่จะยื่นฟ้องนะครับ T Arrow Capital ได้นะถ้าคนคนนั้นอยู่ที่อเมริกานะครับอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะที่ทาง T Arrow Capital เนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องตัวเองให้ได้มากที่สุดนะเพื่อที่อย่างน้อยให้มีทรัพย์สินมีสินทรัพย์เหลืออยู่ที่ตัวเองด้วยนะครับส่วนทาง Voyager เองเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมานะว่า มี จำนวนมูลค่าประมาณ 15,250 BTC นะครับที่ให้ทาง T Arrow Capital นั้นเนี่ยกู้ยืมไปนะแล้วก็ ที่เป็น USDC ประมาณ350 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับรวมแล้วก็ประมาณเกือบ600 ล้านเหรียญสหรัฐนะ600 เกือบ700 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ที่ให้ T Arrow Capital ยืมไปนะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่ได้คืนนะแต่ว่าก็ มีมากกว่านั้นนะมีมากกว่านั้นนะจริงๆมีมากกว่านั้นนะอย่างที่เขา มีblog post ออกมานะว่ามีทาง counter party A C D E F G เนี่ย ที่ปล่อยกู้ไปเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัว counter party A เนี่ยมีการปล่อยกู้ไปประมาณ 376 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งก็ไม่เปิดเผยนะว่า คนนี้เป็นใครนะครับ แต่ว่าบอกแค่location นะว่าอยู่ที่British Virgin Island นะครับ ที่ปล่อยกู้ไปประมาณ 376 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ดังนั้นความเสียหายไม่น่าจะจบเท่านี้นะ ผมคิดว่าน่าจะ โยงไปมากกว่านี้ด้วยนะ อีกตัวหนึ่งนะที่มีข่าวลือนะที่มีการพูดถึงใน Twitter นะว่า KuCoin นะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง Exchange นะจะมีการนะระงับการถอนนะ ออกจาก KuCoin นะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีความเสียหายเชื่อมโยงมาตั้งแต่โปรเจกต์ Terra นะครับ จนถึง Three Arrows Capital นะทั้ง CEO นะของ KuCoin นั้นเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันนะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแผนนะแล้วก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรใดๆนะที่เชื่อมโยงกับทาง Terra UST นะแล้วก็ทาง Three Arrows Capital ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเรียกว่าฟังหูไว้หูนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารของทาง Voyager เนี่ยก็ออกมาพูดในลักษณะแบบนี้นะแต่สุดท้ายก็เกิดปัญหาจนได้นะจนต้องระงับ transaction ทุกๆ อย่างที่เชื่อมโยงกับทาง Voyager นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการ trading การฝากเข้าไปหรือว่าการถอนนะ ทาง KuCoin เองเนี่ย CEO ของ KuCoin เนี่ยก็ออกมาพูดนะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะ ที่เชื่อมโยงนะครับที่เชื่อมโยงกับตัว Luna และก็ตัว Three Arrows Capital จนทำให้เขาจะต้องตัดสินใจที่จะระงับการถอนออกมาได้นะแต่ว่าก็อย่าเพิ่งเชื่อนะดังนั้นเนี่ย ความปลอดภัยที่ดีที่สุดก็คือเอา coin ทุกอย่างออกของเราเนี่ยออกมาจาก Exchange ก่อนนะแล้วก็มาเก็บใน Wallet ก่อนนะตอนนี้นะเพราะว่า ส่วนใหญ่ข่าวลือที่เกิดขึ้นใน Twitter ในช่วง bear market แบบนี้ผมเท่าที่ผมตามดู สุดท้ายแล้วมันก็ค่อนข้างจะกลายเป็นมาเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้อง ระวังกันด้วยนะ เอามาเก็บใน wallet ของเรานั้นเนี่ยน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีข่าวลือนะของทาง Tether นะก็คือ stablecoin ตัว USDT นะซึ่งเป็น stablecoin ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะของตัว stablecoin ทั้งหมดนะว่า จะมีข่าวลือนะว่าจะมีการล่มสลายนะครับของตัว USDT เหมือนกันนะทาง Tether นั้นได้ออกมายืนยันนะว่าจะไม่มีการล่มสลายแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาก็เลยจะมีการตรวจสอบมีการ audit อีกทีของตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีการ แชร์ข้อมูลตรงนั้นออกสู่สาธารณะอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะมีการลดนะ commercial paper นะที่ถืออยู่ลดให้ลดลงมาด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะถือ cash มากขึ้นหรือเปล่านะ commercial paper นั้นก็คือพวกพันธบัตรต่างๆนะที่เป็นของบริษัทต่างๆนะที่ดูเหมือนจะมีความเสี่ยงนะเพราะว่า เราก็ได้ยินมาตลอดนะว่า Tether นั้นเนี่ยไม่ได้ถือเงินจริงๆที่จะ back ตัว stablecoin เขาจริงนะครับส่วนใหญ่ก็ถือเป็นพวกพันธบัตรเป็นพวกบอนด์อยู่นะดังนั้นเนี่ย จากการที่มีข่าวตรงนี้มาเนี่ยเขาก็มีการ ออกมา ประกาศนะว่าจะมีการลดตัว commercial paper ลงมานะครับแต่ว่า ผมเข้าใจว่าก็น่าจะมีการเพิ่มนะการถือตัว cash นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทาง community นะครับว่าทาง USDT เนี่ยจะไม่มีการล่มสลายนะครับเพราะว่าถ้า USDT นั้นมีการล่มสลายเกิดขึ้นจริงๆนั้นความเสียหายจะเยอะมากนะอาจจะมากกว่า ทาง Terra หรือว่าทาง Celsius แล้วก็ทาง T Arrow Capital รวมกันมากกว่า 10 เท่าด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดทาง Stablecoin อย่างตัว USDT นั้นล่มสลายนะครับ โอเคนะนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะ แล้วก็มีประกาศนะจากทาง blog post ของตัว BlockFi นะ BlockFi ก็เป็นอีกหนึ่งCeFi อีกตัวหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะว่าจะถูก FTX นะซื้อด้วยมูลค่า 25 ล้านเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ย ทาง CEO นะของ BlockFi ก็ออกมาทวีตเหมือนกันนะว่านั่นเป็นแค่ข่าวลือนะรอ ยังไงก็แล้วแต่รอ การประกาศ Official Information จากทางเรานะครับแต่ก็เห็นใน blog post นะของทาง BlockFi เนี่ยบอกมาว่านะครับว่า value ที่แท้จริงนั้นเนี่ยน่าจะสูงไปจนถึงประมาณ 680 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่ถ้าเขาจะขายนะให้กับ FTX น่าจะ ที่มูลค่าประมาณนี้นะครับสำหรับทาง BlockFi นะ ข้อมูลอื่นๆนะเท่าที่ผมนั่งอ่านดูเนี่ย ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่จะมี generation ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในตลาดคริปโตนะครับ ทุกๆครั้งที่มันมีการผ่าน bear มามันมี bear market แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ตัวโปรเจกต์ต่างๆ รวมทั้ง Bitcoin นะก็ย่อต่ำลงมานะครับ แล้วก็จะมีคนที่นะขายออกไปนะมีคนที่กลัวแล้วขายออกไปนะแล้วก็จะมีคนหน้าใหม่ๆนั้นเนี่ยเข้ามาในตลาดในช่วงแบบนี้นะเห็นโอกาสก็จะเข้ามาในช่วงแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์มี blog post ออกมาเหมือนกันนะว่าช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยก็จะมีทาง generation ใหม่ๆเนี่ย เข้ามาในตลาดคริปโตนะครับเหมือนที่เราเคยเจอนะในช่วงปี 2000 bear market ในช่วงปี 2014 ปี 2018 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เข้าไปซื้อช่วงนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสร้างกำไรนะแล้วก็ถือผ่านมาในช่วง bear market ช่วงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างกำไรขึ้นได้เยอะมากเลยนะในช่วง bear market แบบนี้นะครับ โอเคนะก็เป็นอีก blog post หนึ่งนะ ข้อมูลอื่นๆนะในช่วงนี้ที่เป็น bear market เนี่ยผมเห็นใน Twitter เนี่ยก็ มีการคาดการณ์นะจากทาง firm ต่างๆ จากทาง ธนาคารของในสหรัฐอเมริกา หรือว่าธนาคารใหญ่ๆต่างๆเนี่ย มีการประเมินนะว่า เราอาจจะเห็น all time high ใหม่นะครับในช่วงสิ้นปีนี้ก็ได้นะ ของตัวหุ้น S&P 500 นะครับไม่ว่าจะเป็น Bank of America นะ Barclays นะครับ USB นะ Wells Fargo นะครับ บอกว่าในช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยเราจะเห็น S&P 500 นะ มีการทำ all time high ใหม่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมพูดไปนะในคลิปวันนี้นะว่า ถ้าเกิด ช่วงเวลา bear market เนี่ยถ้าเกิดเราดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันประมาณ 200 วันเนี่ยมันจะประมาณ 200 ถึง 400 ถึง 600 วันเนี่ยถ้า มันจบที่ประมาณ 200 วันเนี่ย แน่นอนเราก็อาจจะเห็นเป็นไปได้นะว่าช่วงสิ้นปีนี้เราจะเห็นการวิ่งขึ้นนะของตลาดหุ้นอเมริการวมถึงตัวคริปโตด้วยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลสั้นๆนะที่ผมเองก็ติดตามข่าวความเชื่อมโยงอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัว ความเสียหายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตัว Terra นะครับโยงมาจนถึง Three Arrows Capital นะครับโยงมาจนถึงตัวเซลเซียสนะแล้วก็ อาจจะมาจนถึงตัว CeFi อื่นแล้วก็ตัว Exchange ตัวอื่นๆด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถ กดเป็นผู้สนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ